เออ เอากันเด้อมาฟัง
เดี๋ยวคนเมื่อจะได้ซ้ำว่า
กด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  ครับสวัสดีครับ
ไอ้ปลานางไปนี่เด้อ
เอฟ ซี ทุกท่านครับอี
ปลานางปลากระแยงนะครับติดต่อ
พี นี้กะ คือเขาครับ
เสียหงหงแหซิ่งนะครับผู้รถที่เขียวด้านทิศตะวันตกนะครับ
บ้านชานุวันครับปีนี้ เดี๋ยวถามว่าลุ้นกันเด้อครับเด้อ
เพิ่นไปล่าวมาแต่น้องเอาบุญวันนี่แต่ปลานางตัวใหญ่พี่น้อง
สิได้หน่อยได้หลาย เอาเดี๋ยวสักครู่ก็สิเริ่มสิลงแล้วครับ
นะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์เด้อเสียหงนะครับ
ตอนนี้รอ รอเวลาจะเข้า
ปลานางหาอยากเป็น
ครับผมตอนนี้กำลังแต่งอุปกรณ์อยู่
ตู้กอบตู้ข้อยินนะครับ ไปถามเพิ่นนะครับ
ไปครับ
โอ้ ก็ตามที่ผมบอกแล้วพี่น้องผู้คนก็จองมานะครับจองทั้งเขตนะครับ เออว่าจะจองแล้วพอนะผมบ่หูผมว่าผมไปก็แล้วก็มานะครับมาบัดนี้จะว่าจองว่าไงผมก็หูว่าผมมันบ่เป็นนะครับผม เอาพี่น้องผู้อยู่โคกก็กินข้าวกินปลานะครับผู้อยู่น้ำก็เตรียมการจักหน่อยดื้อถ่าจะข้าวนะครับผม เอ่อ หลายๆจริงหลายสายพันโทขมาแต่หมู่ว่านนี่นะครับปิดเอ่อปิดละเด้อลูกหลายว่าซั่นดอกเนาะ เห็นอกเห็นใจกันเลยพี่น้องนะครับจักสิว่าจังใด น้องมันน้อยหน่อยนะครับน้องเนื้อที่นี่ประมาณเจ็ดไร่กว่านะครับ เจ็ดไร่กว่านะครับประมาณนี้เออ <laughs> เลยเดี๋ยวคำแนะนำจากเพิ่นนะครับ เออ <laughs> เอาบุญแล้วมานั่งรับบริจาคปลาคนละสิบตัวท่าน <laughs> เออ ขอคนละสิบตัวท่านว่า อ่าบ่เป็นหยังนะครับเอาน้ำอายก็ได้จะซื้อให้นะครับ เอ่อตามที่เขา เอาผมยินข่าวมานี่ว่าพลคนหนองว่าจะลงไปหาหมองขายไปแล้วก็มีอาจารย์บางคนดอกว่า
ใช่ปะ มาเล่นมาเล่น
<laughs> ไปถามหมองขายไปได้ปะว่าท่านว่าเอาเดี๋ยวเจ๊แล้วว่าท่าน
ทะเลทราย
หมานเป็นหมานอะไรพี่น้องมันนี่นะครับเออ นะ โอ้ยกระเบื้องควมกวงควมแคบเอาว่าท่านดอกผมว่าเนาะผมไปหนองได้บ่เคยว่าเอาสองผืนเด้อเอาผืนหนึ่งเด้อผมบ่ว่าจะเกียรติพี่น้องนะครับ เอ่อเป็นยังจังบ่ว่าที่เออพี่น้องก็ เอ่อเบิ่งสถานที่เอานะครับว่ามันแคบมันกว้างนะครับมันกว้างพอสมควร เอ่อก็เอาเอาสิบผืนก็ได้ครับมันกว้างแห้งนะครับ <laughs> บ่ได้ยากนะครับ เออ ฮะ เอาว่ากันเอานะครับ ผู้ละผืนสองผืนก็ว่ากันเอาส่วนผมเนี่ยบ่บ่จำกัดให้พี่น้องเอาไงเนาะเออ เพราะหยังเพราะว่าพี่น้องการเดินทางมาจากไกลๆก็บ่ได้พูดปลานะพี่น้องเนาะ อีพ่อโฮมอยู่ทางไหนบุญเนี่ยพ่อยังโฮม อยู่อยู่ไสล่ะโอ้ยนั่นว่าโอ้ยนุ่งเสียเขียวอุ้งทุ่มนั่นที่อีพ่อให้ผมเขาแน่แม่มันว่าเออการจะได้จองแล้วก็ได้เขาตัวบ่ยากเด้ว่าท่านดอกคนย่านบ่ได้ถ้าได้เพิ่นว่าจองไว้แล้วก็คือได้นะครับผมเพราะว่าเรื่องบ่ โอ้ โอ้เอาขอบคุณเด้อนะครับ เอา ก็จะได้เห็นเพิ่นขนแพ้มาเพิ่นก็สิมาเบิ่งที่เรื่องอะไรเพิ่นว่ามันเต็มแล้วว่าซั่นก็ให้ครบจำนวนนะพี่น้องเนาะเอ่อโอกาสนี้ก็ขอ เอ่ อำนวยอวยพรให้พี่น้อง ได้โชคได้หมานกัน เบิดทุกผู้ทุกคนนะครับในนามพ่อขุนตะแก้วพรทีมงานเป็นผู้จัดทำให้อ้าวสามสองหนึ่งไป ชั่วพี่น้อง <laughs> เอา เบิ่งกันระบาดมันจะเป็นยังไงนะครับพี่น้องนะครับ เอาหาไปเรื่อยๆพี่น้องสูงไปเนาะ <laughs> อันไปใส่พนักงานเฮา พี่อ๋อยอยู่ทางไหน พี่อ๋อยเนี่ย <laughs> อันอันผมให้ลูกน้องผมลงคนหนึ่งหาได้พ้น <laughs> บ่ต้องเอาถึงแจงดอก เออ บ่เป็นหยังนะครับขออนุญาตเอ่อเพิ่นแล้วนะครับอันผู้ว่านี่พอเรียนตีที่ผมว่านั่นล่ะ ลงทุนกับเจ้านายเจ้าหน้าที่นะครับอยู่ข้างๆที่ได้พ้นสามดอกสองคนนั่น เจ้าหอยได้สอบหนึ่งแล้ววะ <laughs> ผมคิดไว้ตั้งวันนี้นะครับ <laughs> เอาแต่ถ้าเอาสองสองชุดลงไปบาทมันก็ค้าปลาหน่อยตัวเนาะ อืม เออ ไปยังอุ้ยถึงได้ตัวอะไรไปล่ะ โอ้ยไม่ยังเราคนนั้นนะ <laughs> อ่า เอา นำกันลงไป สวัสดีครับโอ้หลามาประทัน เอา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 ก็คือว่า เอาขึ้นมาจากละเอียดนะครับมาบ่ทันนะครับผม ก็คือว่าเนี่ยโอ้ยอยู่ไกลนะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็ ทำงานราชการพี่น้องนะครับแต่ว่าสามารถที่ไม่ได้เช่าได้นะครับ <laughs> เอาแห่ห้างลง จะเอาแห่ที <laughs> เฮ้อ เอาเอากันพอผมได้ได้ไปเป้าซื้อตัวละพันมา <laughs> ในหนองนี่ดิ <laughs> บ่เอาใส่ถกมาดิ <laughs> แต่ละพญาน้อยแมงสวง
มันหมานเด้ อ
ได้ยักตัวละไปล่ะ บ่ถึงคือประวันมันถึง <laughs> เอา ใจเย็นพี่น้องนะครับระวังมันสิปากมือปลานิ่นนะครับ เอ่อส่วนที่พ้นแล้วกับมือใครผมไม่ได้ผู้ลงคนนะครับ ย้อนความคิดฮอดคิดถึงพี่น้องเอ้ยเรียนหาน้องพอพอพอนะครับ เอ่อ ตื่นขึ้นมาจากสิไปไสมาไสแต่ละมือ <laughs> ที่ไหนใส่กัน โอ้ยเนาะ ฮะ เออเออเออเอาเอา ฮะ ว้าย สังวาธนวัน โอ้มันน้ำเขาอยู่ตัวไอ้พอผมน้ำเขาทั้งคนดิ เออน่านตรงนั้นตัว เอา โอ้ เบิ่งเด้อครับเจ้าหน้าที่ทางอบตเฮ้ยสวัสดิ์คนน่ะ เป็นปุ่มเป็นปุ่มเป็นงอนบ้าน อายุเอาเอาเอ้ยพี่น้องนะครับเอาโอเค เอาสู่ไปพี่น้องนะครับหาไปเรื่อยๆจากยอดคำอ๋อฝุ่นอยู่กลางๆของมันเอาไปล่ะแมวบ้านนานเฮ้ยพี่น้องเบิ่งนะครับ คุณ <laughs> โอ้ย แต่ว่าก็จะลืมออกก็ล่ะ <laughs> ไปตาทางหัวลอยอยู่ดิ ก็พี่น้องขอบคุณเด้อนะครับท่านผู้ใหญ่บ้านนะครับอนุญาตให้ผมได้มาทำการตรงนี้นะครับท่านผู้นำชุมชนนะครับผม คณะผู้นำชุมชนบ้านชานุวรรณนะครับหวังว่าปีหน้าปีในนี่ก็คงที่เดี๋ยวมารับใช้เพิ่นอีกเดี๋ยวมาใช้บริการเพิ่นอีกนะพี่น้องเนาะ เออ <laughs> เที่ยวหากันอยู่ปั๊มปั๊มนะครับ <laughs> ขอบคุณขอบคุณนะครับพี่น้องเดินทางมาจากทุกทุกทั่วสารทิศนะครับผม เออ เอานำลงไป อ๋อเสียดายเสื้อตัวใหญ่ท่านั้น โอ้ปนินปนินปนินหน่อยเกิดโดนนี่น่ะ เอาตัวใหญ่น้ำเพิ่นเป็นอยู่บ่อยนี่ เบ้ยพี่บาทบ่ขี่อีพ่อเอ้ย อันก็มนลำแขกยังบ่ทันแล้วอยู่จักบาทจะเชื่อเจ้าพุ่น ใจเย็นพี่น้องอย่าอย่าคุบกับปุบกับปับ
รัก อุปสรรคพยายามกำลัง และน้องยังให้ความหวังใจ ยังน้อรออาย อดทนไว้ อายาถอย และมีปัญหาเรื่องน้อยๆสองเขาซอยออกแห่งเพลง สู้ให้พ่อแม่ ว่าอายเป็นคนจริง แท้ อะขอเสียงคนมักมวนเลยค่ะ ขออนุญาตใส่ชุดเก่าเด้อพี่น้องเด้อชุดว่าท่านได้แล้ว อ่ะขอพิเศษให้สอทอฟิวนะคะ บ้านคาอุดรเด้อ ถ้ารักยังอยู่ขอให้หยุดสู่เพื่อคอยแต่จะทิ้งเมื่อมีกำแพงใจ แค่มีคู่แข่งก็บนจะถอยเริ่มไป ถ้าพอน้องคงก็บอกถ้าพอลากันหากอายหักน้องได้อยากให้อายทอละน้อง จึงยกให้คู่แข่งเลิกลา มีมานะจนพ่อแม่น้องตกลงมีกำแพงรักก็คงแรงทลายลงทำใจมั่นคงด้วยรักสองเราส่งต่อ แม่พ่อปู่สมสารขอเชิญน้องสุภาพสองแม่พ่อปู่สมสารมีไผมานั่งถึงไปอายบ่ได้ใจที่ซอยสู้ ขอให้สู้เพื่อน้องได้ไหม สู้ได้ไหมทนได้ไหมเมื่อเจอปัญหา ฝากความสัญญากับคู่แข่งสร้างแรงศรัทธาให้กันนะใจพ่อแม่แล้วมาขอ ถ้าน้องอายอย่ายอมให้น้องเป็นของคนอื่นให้อย่าคืนสู้เพื่อน้องให้ได้ อย่าถอยเด้อใจ นางขอร้อง ขอบคุณเราน้ำใจขอบคุณคุณหมอขอบคุณบอสโน้ตขอบคุณเฮียหน่อยขอบคุณแฟนคลับทุกคนค่ะ
เอากันเด้อ เออเห็นใจเพิ่นเพิ่นมาไกลนะครับผม เออ บัตรหนึ่งแปดร้อยนะครับถ้าท่านบ่ได้ชื่อสัญลักษณ์ของเพิ่น ก็อย่าลงนะครับผม เออ
เอาศาสตร์มาลากมานี่มานั่งจับ
ของผู้ใด บ่ต้องดอกแม่ถ่ายอยู่ สงสัยแม่มพอเต็มหรอมั้ง
โอ้ยขาเขากินแหอะไรจริงเนี่ย ลากแหหนีเด้อแบบหินเด้อบ่เอาแหบ่ครบเด้อ เอาขึ้นได้บ่ล่ะพ่อ บุ้ย เอาขึ้นได้บ่ เดี๋ยวไปเอาน้ำมันรถมากินนะ เอาใส่ไม้หนีไป ออกตาไหม มาเข้ามา โอ้ยผมพ่อมันขาด ลุกมาไป ไอ้หลามันเก็บ
โอ้มันมันทุกคนเลย
หนึ่งสอง
เจ้าแหบแหบเลยจ้า
แบบนี้แม่จัง เสียชื่อหรอ
แมนอยู่ขันมาคือปีนั่น โอ้โห
อาลงหันหนา
โอ้คือหมานค่ะแกไอ้เจ้าได้โตงาม
เอาหลายกันยาก เอาหน่อยหกกันนะ
คันไหนคันไหน
ดีครับดีครับใช่ใช่ครับ
ๆโอ้หมานค่ะนี่โตงาม
ปลาบ่เนี่ย ปลาเนี่ยเอาออกเลย ครับ น้ำตก
โอ้ โอ้
เหยียบต้น
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เอาปากมัน
โอ้ ร้อยโล
ป้าบุกโยมันได้หลายเลยหลายกูอีกเท่านึง
บ้านกูอีกแล้ว อยู่ถึงบอกว่า กวนบ่แรกเลยปลานั่งฟ้า
เออโดมันจะขึ้นได้ปลาโดวะ
ไปดูตัวหนึ่ง
เฮ้ย ไปดูไหนไปดู
ไปดูหน่อย ได้ละ
เว้ยเศร้าโลตอนนี้พอ เศร้าโลพอนะ เปียงละเศร้าโลพวกที่ แต่ละเปียง พอมามามือมา มือมาเออ คือใจดีเดี๋ยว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  เอา เออ โอ้ย
มันมีไฟหามซอยแล้ว
เอาไปยังไรแท้
ได้น้ำจิ้มได้น้ำจิ้ม
เอาขึ้นข้างขึ้นข้างใต้ยุดันเข้าไปเลย
ไม่ละหาป่ะ
เอาโซ่เข้าไป
เดี๋ยวเบียร์เฮียเบียร์
เบียร์เฮีย
ตั้มมันเนี่ยหรอ
มันได้ร้อยกว่ากูเลย มันนี่มือว่าถึงเลยมันนี่ ยุบจิตมองละ
เป็นได้แล้วหรอ
จิ้มเลย
พอ